สวัสดีค่ะ ซี แอล พี ค่ะรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตานะ วันนี้พบกับต้นน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้สำคัญพิเศษจริงๆ รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี นะ Big Plus มันจะ Big Plus ยังไง คันใหญ่กว่าเดิมแค่ไหน มาชมกันเลยค่ะ นี่คือรถไฟฟ้า เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี Big Plus คันใหญ่ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ หกที่นั่ง ตัวใหญ่ๆร้อยกว่าโลนั่งกันเรียงกันได้ ข้างหน้าสองที่นั่ง กลางสองที่นั่ง ท้ายสองที่นั่ง ที่วางเท้ายืดหดได้ มาชมกันใกล้ๆเลยเน้นๆนะคะ ข้างหน้าเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ แต่ที่สำคัญนะ เบาะข้างหน้าเนี่ยมันสองที่นั่ง ใหญ่ๆ big big คนตัวใหญ่ ไซส์ฝรั่งนั่งเรียงกันได้อะว่าปะแล้วการขับเนี่ยเป็นการขับแบบแฮนด์บิด สมมุติว่าเราอะขับเนี่ยนะคะ อยากจะเอาลูกหลาน ของสัมภาระเครื่องใช้เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะ อันนี้น่าจะเป็นแฮนด์บิดนะ ใหญ่กระชับมือนะคะ มีนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ชาร์จมือถือได้ หน้าจอระบบดิจิตอลตัวเลข ใบปัดน้ำฝน เกียร์เดินหน้าถอยหลัง ระบบความเร็วนะคะ หนึ่ง สอง สาม ความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ตรงนี้นะคะเป็นเปิดไฟหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แตรนะคะ แล้วเป็นระบบดิสเบรก เบรกกระชับมือมากๆ แล้วนี่นะมาดูตรงนี้นะ มีวิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี บลูทูธ ลำโพงสองฝั่ง surround ครบมากๆ แล้วนี่นะที่สำคัญนะ มีที่วางขวดน้ำด้วย ใช้งานได้จริงไม่ติงนังนะคะอ่าข้างหน้าตรงนี้เป็นกระจกแท้นะคะ เดิมเนี่ย เดิมเนี่ยนะคะ ข้างหน้ามันนั่งได้หนึ่งที่นั่งถูกไหม เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที อ่ะ แต่เนี่ย เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี อ่ะ มันนั่งได้สองที่นั่ง มันนั่งได้สองที่นั่งแล้วที่นั่งกว้างใหญ่มากๆนะ อ่ะ มาในส่วนของที่ข้างหลัง เดิมเนี่ยที่นั่งมันก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม แต่นี่ค่ะ ที่นั่งมันนั่งได้สามคน มันนั่งกันได้แบบสบายๆ เหตุผลที่เป็นรุ่นนี้เพราะอะไร ลูกค้าร้อยกว่ากิโลน้ำหนักเยอะมากๆ อยากจะนั่งสองคนเรียงกันได้ไหม จัดไปค่ะ แต่ถ้าคนตัวเล็กๆ ไซส์เล็กๆ เหมือนต้นอ้อเนี่ยนะคะ สามารถที่จะนั่งได้สามคนได้เลยนะ หรือจะเอาเด็กนั่งเรียงกันได้สี่คนได้เลย คือมันไซส์มันใหญ่จริงๆ เพราะอะไร เบาะอะค่ะ มันจะใหญ่กว่าเดิมประมาณ สิบห้า เซนเลยนะ เบาะใหญ่กว่าเดิม ตรงเนี้ย สิบห้า เซน ถามว่า สิบห้า เซนคือเบาะใหญ่ขึ้นมาอีกเท่านี้ มันใหญ่มากๆนะคะ ส่วนท้ายก็เหมือนกัน ท้าย ท้ายนั่งได้ เดิมเนี่ยต้นอ้อบอกตลอดว่าท้ายอ่ะ ถ้าคนตัวใหญ่นั่งได้หนึ่งคนแค่นั้นนะ แต่นี่คนตัวใหญ่ นั่งได้สองคนได้เลย มันนั่งได้จริงๆ เพราะมันกว้างจริงๆ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี นะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี นะ บอกเลยนะว่านั่งได้สบายแล้วที่สำคัญ ไอ้ที่วางเท้าเนี่ย มันยืดหดได้ ถอดออกก็ได้นะ ถ้าไม่ใช้นะ ถอดออกได้นะคะ ช่วงล่างระบบดิสเบรกมาถ่ายดิสเบรกช่วงล่างให้ดูนะคะ ช่วงล่างระบบดิสเบรกมีผ้าเบรก มีจานเบรก มีน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกโช้คสปริงสี่ต้น แน่นหนึบจริงๆ บอกเลยดิสเบรกระยะยาวเนี่ย ขับไปเนี่ยทนทาน แล้วระยะยาวไม่ต้องมีปัญหาจุกจิกนะว่าเบรกจะไม่อยู่นะคะ ยางเป็นยางตันเรเดียนแบบเติมลมไม่มียางในนะคะ รถคันนี้รับน้ำหนักได้ สามร้อย ถึง สี่ร้อย กิโลนะคะ มอเตอร์ upsize ไปแล้วเป็น แปดร้อย วัตต์ มอเตอร์ upsize ไปแล้วเป็น แปดร้อย วัตต์นะคะ ความยาวของตัวรถคันนี้อยู่ที่ สองเมตร ห้าสิบ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน แต่อย่าลืมนะว่าถึงจะความยาวความกว้างอะไรเงี้ย มันเดิมๆเนี่ย แต่อันเนี้ยมันใหญ่ มันกว้างอยู่ที่เมตร หนึ่งเมตรสิบเซนน่ะ มันกว้างมากๆนะคะ หนึ่งเมตรสิบเซนถึง หนึ่งเมตรสิบห้าเซน เดี๋ยวจะเอาตัวเลขเป๊ะๆมาให้ดู เพราะว่ามันเป็น gen ใหม่จริงๆ รุ่นนี้นะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี นะคะ Big Size เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวจะรีวิวการขับให้ดูนะคะ จะรีวิวการขับให้ดู รุ่นนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัย แล้วนี่ไซส์ใหญ่อย่างนี้รีสอร์ท คนที่มีครอบครัวใหญ่ Family หรือเอาไว้ใช้งานก็ทำได้นะคะ ก็ทำได้ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะ อ่ะ การขับนะคะ ใช้วิธีการบิดเหมือนแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ไม่ต้องใช้ขาเลยนะคะ ไปค่ะ บอกเลยนะว่าออกตัวเนี่ยนี่ smooth ไม่กระชากเลยนี่คือเกียร์หนึ่ง นะคะเกียร์สองระหว่างขับนะคะความเร็วอยู่ที่สามสิบ ส่วนเกียร์สามระหว่างขับ ไม่กระชากเลยนะเปลี่ยนเกียร์ได้ระหว่างขับได้เลยนะความเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จึ๊ด เบรกกระทันหันได้อย่างง่ายดาย ถอยหลังได้อย่างดีนิ่มมากๆนะคะ เดินหน้า โอ้โห เดินหน้าและเบรกกระทันหันก็ดีมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ย มีทั้งระบบกุญแจรีโมทสัญญาณกันขโมยครบชุดแล้วที่สำคัญนะ ลืมรีวิว ด้วยกระบะมันใหญ่แต่ก็ยังคงความคอนเซปต์เดิมนะคือ นะคะ เป็นที่เก็บของนะแล้วก็ชาร์จนะคะไฟบ้านได้จะแถมไปให้นะคะชาร์จไฟบ้านได้นี่คือหัวชาร์จไฟบ้านนะคะ นี่หัวชาร์จไฟบ้านนะคะจะแถมไปให้พร้อมกับตัวตั้งเวลา timer นะคะตรงนี้เนี่ย สารพัดประโยชน์คันใหญ่ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี นะคันใหญ่นะแล้วยังคอนเซปต์เดิมคืออะไร ปรับเป็นกระบะได้ ปรับเป็นกระบะได้เห็นไหมกระบะเนี่ยใหญ่ ไซส์เบิ้มบรรทุกคนก็ได้บรรทุกของก็ได้นะคะใส่น้องหมาน้องแมวก็ได้ ไปตะลงไปตลาดได้หมดเลยนะ ใหม่มากๆนะคะค่อนข้างแน่นหนึบแล้วนี่เป็นระบบเปิดนะคะ ล็อกสองชั้นนะไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะรุ่นใหม่ ของ ซี แอล พี Car เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี Big Size คันใหญ่เบาะใหญ่กว่าเดิมสิบห้าเซน เบาะใหญ่กว่าเดิมสิบห้าเซน มอเตอร์ใหญ่กว่าเดิมแปดร้อยวัตต์นะคะ แบตเตอรี่เนี่ย หกสิบโวลต์ยี่สิบห้าแอมป์ห้าก้อนเลยนะคะคันใหญ่บอกเลยตอบโจทย์รีสอร์ทหรือใครอยากจะได้รถคันใหญ่ๆอุ๊ยฉันอยากได้แบบเหมือนรถกอล์ฟในสนามกอล์ฟคันนี้นะ ตอบโจทย์ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี นะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใครสนใจสามารถทักมาตามเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้แล้วก็สามารถเลือกสีได้นะคะตามสีที่ขึ้นตรงนี้ได้เช่นกันมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะนะคะ วันนี้นะคะใครสนใจ ซี แอล พี Car รถไฟฟ้านะรถทุกคันผลิตใหม่ตามออเดอร์ลูกค้านะคะ ตรงปกไม่จกตาส่งถึงหน้าบ้าน service ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดติดตามช่องเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย